Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกรกฎนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe' Horo นะคะ คลิปนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่นะคะ อ่านการงานแล้วก็การเงินของชาวกรกฎประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เดือนแรกของปีนี้นะคะ ปี หกแปด อ่ะ อันนี้ที่เราฟังมันยังไม่เข้า หกแปด เนาะ ของปี หกแปด นะคะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าการงานกับการเงินของชาวกรกฎเนี่ย ทั้งแบบราศีและแบบลัคนาฟังคลิปนี้ได้ทั้งสอง ทั้งสองโหมดเลยเนาะ มาดูกันว่าสถานการณ์เป็นยังไง มา เราจะเริ่มกันจากที่การงานก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะการงานนะคะของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงบ้าง ว้าว The Millionaire ห้าถ้วย สองถ้วย Magician สามไม้ สองไม้ โอ้โห หนึ่งไม้ โอ้ สามถ้วย ดีนะคะ สำหรับพี่หมอนะ เปิดมาจนถึงกระทั่งตอนนี้ ขออีกหนึ่งใบ โอ้โห กรกฎเปิดมารับปีใหม่เนี่ย ถือว่าการงานโดดเด่นมากๆนะ ถามว่าในเรื่องอะไร ใช้คำว่าประสบความสำเร็จตามที่หวังค่ะ จริงๆอ่ะไม่จำเป็น อ่ะพี่หมออธิบายก่อนนะ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เนี่ย ในเดือนมกราเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเป็นเฉพาะงานที่คุณได้รับมอบหมายมาในเดือนนี้ แต่สามารถพูดถึงสิ่งที่คุณทำอยู่เดิมนะคะ แล้วมันยังไม่สำเร็จมาในเดือนมกราคมเนี่ย คำว่าความสำเร็จมาก่อนเลย แต่ต้องนะ แต่ต้องนะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณทำอยู่และรู้ด้วย อ่ะ รู้ด้วยว่าตอนจบมันเป็นยังไง งงไหม อ่ะ ยกตัวอย่าง อ่า บางคนเนี่ย ได้รับมอบหมายหน้าที่ หน้าที่หนึ่งมาเนาะ ชาวกรกฎเนี่ย ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าหน้าที่เนี้ยเมื่อคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ย ผลของมันจะเป็นยังไง หมายถึงว่า อ่า เขาจะเลื่อนขั้นให้คุณ อ่ เขาจะ ให้โบนัสคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณจะรู้ว่าผลของมันน่ะคืออะไรเนาะ อ่ะ หรืออย่างคนทำงานอิสระฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะ คุณรับโปรเจกต์หนึ่งมาทำเนาะ แล้วพอคุณจบดีลในเดือนนี้เนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณจะได้อะไร เช่นชื่อเสียง อ่า หรือว่าเขาเนี่ยก็จะให้คุณทำงานโปรเจกต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ นั่นแหละเขาเรียกว่าความสำเร็จที่คุณจะได้ เพียงแต่ว่าไอ้ ไอ้ความสำเร็จเนี้ยค่ะ มันไม่จำเป็น ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องมาเริ่มในเดือนนี้ มันเป็นของเดิมที่ทำค้างไว้ อ่า แล้วมันมาประสบความสำเร็จลงในเดือนนี้ได้นะคะ อันนี้เราจะพูดกันเรื่องข้อดีก่อน เพราะว่ามันก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะ แต่สำหรับพี่หมอเท่าที่มองเนี่ย ณ ตอนนี้ที่ยังไม่พูดเนี่ย อุปสรรคมันเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อ่า นอกจากนี้นะ บางคน อ่า ยังมีโอกาสในการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ ใครที่อยากเปลี่ยนงานใหม่ ใครที่อยากจะ อ่า ใครที่ตกงานอยู่อยากจะได้งานนะคะ ช่วงเดือนมกรามีโอกาสนี้เข้ามานะ บางคนนะ อ่า เป็นสายธุรกิจก็เด่นนะคะ ที่แบบว่าคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนนี้สามารถทำได้ มี partner มีหุ้นส่วน อ่า มี partner มีหุ้นส่วนที่ค่อนข้างดีเข้ามาร่วมทุน มาร่วมลงทุนกับเรา มาร่วมหุ้นกับเราอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเดือนที่การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในแง่ของความสำเร็จ โดดเด่นในแง่ของการได้เริ่มต้น ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วค่อนข้างจะมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากๆนะ เพราะว่าสถานการณ์มันพาไป อ่า คือมันถึง มันเหมือนกับว่า นึกออกไหม บางคนน่ะ เขาอยากทำงานมากๆ อยากให้งานมันลุล่วง อยากจะแบบ enjoy กับการทำงาน แต่ว่างานเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยอุปสรรค เต็มไปด้วยปัญหา แต่ของกรกฎเนี่ยไม่ใช่ การงานมันค่อนข้างราบรื่นค่ะ แล้วก็มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนอยากตื่นเช้าไปทำงานอะ เออ อารมณ์มันประมาณนั้นนะคะ มีการได้เริ่มต้นหน้าที่ใหม่ๆด้วยนะ หลายๆคนเลยนะคะ อ่า อีกหนึ่งข้อดีของเดือนนี้ที่พี่หมอชอบมากๆเลยก็คือในเรื่องของผู้คนนะคะ คนรอบตัว อันนี้ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหัวหน้า ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น อ่า ลูกน้อง คือไม่ ไม่ระบุ แต่ขอใช้คำว่ารอบตัว นั่นหมายความว่าทุกคนที่เข้ามามีบทบาท มีอิทธิพล หรือว่าเราจะต้องทำงานร่วมกันกับเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีส่วนช่วย อ่า มีส่วนช่วยให้การงานของเราเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นนะ ถ้าคุณติดขัดอะไรเนี่ย คุณก็จะ คุณก็จะมีคนเหล่านี้ อ่ะ คอยช่วย support นะคะ แต่มองว่ามันน้อยอะ โอกาสที่จะติดขัดอะไรนะคะ มันอาจจะมีคนที่เข้ามาคอยขัดขวางขัดแย้งเราด้วยนะ แต่ ในคนคนเดียวกันเนี่ยแหละ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาเห็นด้วยกับ สิ่งที่เราพูดนะ ที่เขาแย้งเราตอนแรกเนี่ย ปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาเขากลับรู้สึก เอ้ย ไอ้ที่เราพูดนี่มันจริง เห็นด้วยกับเราซะงั้น อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่แทบไม่มีอะไรให้ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎปวดหัวเลย ขออนุญาตพูดถึงงานที่เกี่ยวข้องกับงานประสานงานการเจรจา งานที่ต้องใช้คำพูด งานที่ต้องออกไปพบปะผู้คนลูกคงลูกค้านะคะ หรือว่างานที่ เอ่อ ทำเกี่ยวกับออนไลน์ ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เด่นมากๆนะ เป็นช่วงเดือนที่แบบ กอบโกยผลงาน ถ้าคุณเป็น อ่ะ แม่ค้า TikTok แม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าแบบไลฟ์สดนะ ลูกค้าเข้าหา ไลฟ์คุณนี่คือแบบฮอต เป็นเดือนที่แบบปังมากๆนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะ แล้วพี่หมอมองว่า เอ่อ สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมให้เราได้ด้วย แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ดูในส่วนรายได้นะ เดี๋ยวไปรอดูอีกทีนึงนะคะ แต่เท่าที่มองตอนนี้มองว่ามีโอกาส เหมือนแบบเพิ่ม เพิ่มรายได้ให้ตัวเอง บางคนนี่ขยันมาก ไปทำงานเนี่ย ทำองค์ทำโอ หรือไม่ก็แบบ ผลงานออกมาดีอ่ะ เจ้านายก็ให้โบนงโบนัสนะคะ เดือนนี้หลายๆบริษัทก็ยังให้โบนัสกันอยู่นะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของการงาน คือเหมือนเปิด เปิดพุทธศักราชใหม่อะเนาะ พศใหม่มาด้วยเดือนที่แบบ energy ดีมากๆนะคะ ส่วนในแง่ของอุปสรรคเนี่ย พี่หมอมองว่าชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ย จะต้องพลาด อ่า พลาดนะคะ หรือยอมแลกอะไรบางอย่างเพื่อให้สิ่งที่สำคัญกว่าเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงเนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็ได้ค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาให้คนรัก ไม่ค่อยมีเวลาให้คนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า อ่ะ บาง บางคน อ่ะ ฟรีแลนซ์ รับเป็นจ็อบๆนะ มีจ็อบหลายจ็อบเข้ามาหาเรา มีงานน่าสนใจเข้ามาหาเราเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราเนี่ยมุ่งมั่นอยู่กับงานเดิม หรือว่า อ่ะ งานอื่นอย่างเงี้ยค่ะ จำเป็นต้องยอมเสียบางอย่างนะ แลกบางอย่าง เพื่อให้บางอย่างเนี่ยมันสำเร็จได้ มีโอกาสจะขัดแย้งกับคนอื่นได้บ้าง พี่หมอพูดไปแล้วเนาะ แต่มันก็เป็นไปในลักษณะของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ มันก็เถียงเถียงกัน ให้ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆเจรจากันนะคะ มัน มันจะหาจุดลงตัวของเรากับเขาได้นะคะ ก็จะทำให้การงานเราราบรื่น แล้วพี่หมอบอกแล้วแม้กระทั่งเป็นคนเดิมอะที่เขาขัดแย้งเราไม่เห็นด้วยกับเรา ท้ายสุดแล้วถ้าเราพูดกับเขาดีๆ อธิบายกับเขาดีๆเนี่ย เขากลับรับฟังเราแล้วเห็นด้วย มันจะเป็นแบบนี้แน่นอนนะคะ ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือน เป็นเดือนที่ไม่มีเรื่องให้เครียด อ๋อ กรกฎบางคนเนี่ยจะมีการได้เข้าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ หน้าที่ใหม่ๆ ซึ่งพี่หมอมีพูดไปแล้วเนาะ หน้าที่ใหม่ๆ บางครั้งมาพร้อมกับการต้องหาประสบการณ์หรือมัน challenge เรา อ่า มันก็เลยเนี่ยแหละค่ะ เป็น energy ให้คุณรู้สึกสนุก อ่ะ อย่างบางคนเป็นแม่ค้าไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดแล้วแบบว่าปกติเราก็ไลฟ์ขายแต่เสื้อผ้า นึกอยากมาใน way ของ อ่า อะไรดี art toy อ่า อยากมาใน way art toy บ้างกำลังฮิตกระแสกำลังมาอยากลองดู นั่นแหละมันก็เราต้องไปทำอะไรล่ะ ก็ต้องไปเรียนรู้สินค้า นึกออกไหมคะ อ่ะ บางคนทำงานประจำ หัวหน้าเนี่ยเคยให้เราเนี่ย อ่ะ ใช้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งในการทำงาน มาเดือนนี้ออฟฟิศเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ ให้พนักงานทุกคนเนี่ยเรียนรู้ อ่ะ ปรากฏว่าเราเรียนรู้มันสนุก มัน enjoy นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเดือนที่ happy เดือนหนึ่งนะ สำหรับการงานของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะ ดีใจด้วยนะ เปิดปีมาค่อนข้างโอเคมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันต่อนะ การเงินนะคะของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎในช่วง อุ๊ย ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเงินนะคะของชาวกรกฎเป็นยังไงบ้าง กรกฎนี่น่าจะเหมือนพฤษภนะ อ่านสั้นๆเลยเพราะว่าประเด็นมันไม่มีอะไรมากแล้วมันก็ดีมากๆนะคะ คลิปพฤษภสั้นมาก ใครมีราศีกรกฎลัคนาอยู่พฤษภไหม หรือว่ามีราศีอยู่พฤษภและลัคนากรกฎนี่คือปังมากนะ ถ้ามีสองอันในคนเดียวกันเลยอะนะ อ่ะขอดูการเงินนะคะของชาวกรกฎหน่อย Hierophant เก้าถ้วย อืม โอ้โห The Millionaire มาทั้งการงานและการเงินนะคะ ดีมากๆ ควีนดาบ เจ็ดดาบ อืม แต่ก็เหมือนจะต้องประหยัดนะคะ เก้าดาบ อ่า มีควีนเหรียญมาช่วย แปดถ้วย สิบดาบ เอ๊ะ ทำไมการเงินมันออกไพ่แบบ อืม เอาจริงนะ พี่หมอมอง อุ๊ย ขออภัยค่ะ ไพ่กระเด็น พี่หมอมองว่ามีไพ่มิลเลนแนร์และไพ่ควีนเหรียญเนี่ย แม้กระทั่งควีนดาบเองเนี่ย สถาน แล้วเก้าถ้วยด้วยนะ มองว่ามีเงินให้จับจ่ายใช้สอยแน่นอนนะคะ แต่ประเด็นของควีนดาบ เจ็ดดาบ เก้าดาบ ไพ่ดาบทั้งหลายเนี่ยนะ พี่หมอมองถึงปัญหาหรือค่าใช้จ่ายที่ชาวราศีกรกฎเป็นกังวลน่ะ เนาะ เป็นกังวลหรือว่า อ่า รู้สึกว่าสถานการณ์การเงินของตัวเองเนี่ยมันดูไม่น่าไว้ใจ แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ พี่หมอมองว่ามันไม่ได้แย่นะ อืม เอายังไงดีนะ งั้นขอพูดโดยแยกประเด็นแบบนี้นะคะ เอาตามที่ตัวเองเห็นนะ แยกประเด็นเป็นรายรับ รายจ่ายก็หมายความว่า พาร์ทของรายรับก็ส่วนหนึ่ง ค่าใช้จ่ายก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ อ่า เดี๋ยวจะมีพวกความกังวลที่พี่หมอเห็นละกันเนาะว่ามันมาจากเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ เอาประเด็นรายรับก่อน ใครทำงานประจำรายได้ทางเดียว เดี๋ยวคุณข้ามไปฟังค่าใช้จ่ายนะคะ รอฟังค่าใช้จ่าย เพราะว่ามันก็ยังไม่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภหรืออะไรเข้ามา แต่จะมีในเรื่องของความกังวลและค่าใช้จ่ายที่คุณต้องฟังนะคะ ส่วนคนที่ อ่า ทำงานประจำมีรายได้หลายทาง เช่นมีรายได้เสริม พี่หมอมองว่าในส่วนของรายได้เสริมเนี่ย โดยเฉพาะค้าขายยังคงทำเงินให้คุณได้ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี ส่วน เอ่อ คนที่ทำอาชีพอิสระแล้วกันนะคะ อ่า ก็มองว่าการเงินน่ะ รายรับเนี่ย ก็ยังดีค่ะ ยังเข้าดีนะคะ หาเงินได้เก่งมากๆ มีเงินเข้าดีตลอดแล้วกันนะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพวกรายรับเนี่ย พี่หมอไม่ได้กังวลนะ รู้สึกว่ามันมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยซ้ำไป ยังหาเงินได้คล่องอยู่ การเงินยังมั่นคงอยู่นะคะ ยัง stable พอสมควร แต่ในส่วนของรายจ่าย มองว่าในเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายสำคัญที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เข้ามานะคะ ระมัดระวังการถูกหยิบยืมนะ ระมัดระวัง แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีรายจ่ายช่วงต้นเดือน พี่หมอมองว่าคุณใช้เงินไปกับการกินเที่ยวเยอะมากๆ ซึ่งเขาเนี่ยอยากให้คุณวางแผนระยะยาวทางการเงินนิดนึงนะคะ ไพ่ขึ้นแนวเนี้ยมีความคิดนะ ใน ใน ประสบการณ์แล้วกันเนาะที่ตัวเองเจอบ่อยๆอ่ะจะรู้สึกว่า มันคงไม่ได้เกิดปัญหาในเดือนนี้ แต่มันดูแล้วเหมือนจะเกิดปัญหาตามมาในเดือนหน้าหากว่าชาวกรกฎเนี่ยใช้จ่ายแบบไม่ระมัดระวังคือเงินคือมันเราต้องทำความเข้าใจเราต้องแยกประเด็นเงินเข้าเงินออกเนาะหากพูดถึงเงินที่มันเข้ามาพี่หมอมองว่าเงินมันเข้าดีนะคะเป็นช่วงดีเลยแหละเหมือนกับที่ขึ้นในเรื่องการงานเลยว่ามันเป็นช่วงกอบโกยหลายคนมีเกณฑ์ได้โบนงโบนัสสวัสดิการมันมี นะคะแต่แค่รู้สึกว่าชาวกรกฎเหมือนขาดการวางแผน หรือ อ่าจริงๆก็วางแผนแล้วจะบอกขาดก็ไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะเพราะว่าควีนเหรียญเนี่ยบริหารจัดการการเงินเก่งมากๆนะคะแม้กระทั่งควีนดาบเองเนี่ยจะใช้จ่ายอะไรนี่คิดแล้วคิดอีก นะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่คิดก็ไม่ได้ค่ะเอาอย่างนี้พี่หมออยากให้ระมัดระวังเรื่องการเข้าไปเซ็นเอกสารค้ำประกันสัญญาอะไรให้ใครไปออกหน้าแทนใครรับผิดชอบแทนใคร รู้สึกว่ามีคนที่เขาไม่ได้ปรารถนาดีกับกับการเงินของคุณน่ะ นะหรือจะเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้เรา ถ้าคุณถ้าคุณไปทำแบบนี้พี่หมอมองว่า คุณสูญสูญเงินจำนวนนั้นไปเลย อ่ะ อันนี้มันเลยขึ้นพวกไพ่แนวแนวเนี้ยขึ้นมา จริงๆไพ่ไม่ได้พูดไม่เห็นการถูกหยิบยืมด้วยนะคะแต่พี่หมอมองว่ามันดูเหมือนเป็นภาระที่คุณเหมือนต้องไปแบกรับอะ แล้วเขามาบอกว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคืนเดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขานู่นเดี๋ยวเขานี่ มองว่ามีโอกาสจะเป็นคนใกล้ตัวด้วยนะ ระวังแล้วกันนะคะเพราะเขาเขาคงไม่ได้คิดจะ อืม ตั้งใจจะมา เอาของคุณขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเขาจะทำไม่ได้แล้วกันค่ะเขาตอนที่เขาพูดกับคุณเนี่ยเขายังไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดไหม นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องเรื่องคนอื่นละกันนะมองว่ามันจะเข้ามาจากคนอื่น นะคะแล้วไพ่พี่หมอเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าเออกรกฎก็ ก็จะถอดใจไปเลยอ่ะเออก็เสียแล้วเสียไปอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็มันจะมีอ่ะขออนุญาตพูดถึงอาชีพอิสระอีกสักนิดหน่อยนะช่วงประมาณต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ เงินฟูมากๆนะมีลูกคงลูกค้าเข้าคล่องตัวดีคือเราต้องคิดถึงการงานของเราด้วยนะงานน่ะมันดีอยู่แล้วนะคะแต่มองว่า พูดถึงพวกรายรับอะ ช่วงครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยพี่หมออยากให้คุณพิจารณาในการจะรับงานใคร นะ อันนี้แอบขึ้นตรงกันนิดนึงนะแอบขึ้นตรงกันนิดนึงถ้าคุณแบบ โหมรับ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 เนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะ ทำออกมาได้ไม่ดีนะคะ แล้วเขาก็อาจจะ แคนเซิลงานคุณหรือว่ายกเลิกงานคุณนะ ระมัดระวัง เนาะ มีโอกาสขาดรายได้บางงานไปแล้วกันนะคะ ไม่ทั้งหมดแต่มี เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าพยายามระมัดระวัง ใน part ของรายจ่ายเนี่ย ก็คือเรื่องของคนที่จะเข้ามา อ่า เข้ามาด้วยความไม่หวังดีกับเราเท่าไหร่นะ มาเอาเงินเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มาชวนลงทุนได้ไหม เพราะว่าในการงานเราคือเรื่องการลงทุนเนาะ จริงๆถ้าเป็นเรื่องการลงทุน ทำไมพี่หมอมองต่าง ถ้าเป็นเรื่องการลงทุนน่ะ พี่หมออะกลับมองว่ากรกฎเนี่ย เห็นช่องทางนะคะ เห็นช่องทางทำเงินให้ตัวเองค่ะ แต่ว่า เหมือนคุณ เหมือนคุณไม่แน่ใจในตัวเอง หรือว่า คิดดูแล้วทบทวนดูแล้วอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่ามันไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยพี่หมอมองเป็นก็จะมีโอกาสที่คุณจะไม่ทำ ก็เลยไม่ได้กังวลในเรื่องของใครมาชวนคุณลงทุนแล้ว เอ่อ มันจะ เดือดร้อนไหม แต่ถ้าคุณจะระวังก็ดี อ่ะ ก็พูดไปนะคะ ก็คือพูดเผื่อไป แต่มองว่ามันเป็น part ของตัวเรามากกว่า เผลอๆอ่ะ เราเนี่ยแหละเป็นฝ่ายไปชวนคนอื่นอ่ะมาลงทุนนะ อืม แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายไปชวนคนอื่นมาลงทุนน่ะ ย้ำแล้วนะ คุณต้องมั่นใจนะคะ เอ่อ คุณจะรับปากอะไรใครนี่ อันนี้คุณก็ต้องมั่นใจ คือมันเป็นได้สองทางอ่ะ ทั้งทางเรา ทางเราเนาะ ที่ไปแบบรับปากดิบดี แต่ทำไม่ได้ ทำออกมาได้ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็ต้องพิจารณาให้ดี แต่ถ้าเป็นคนอื่น นะ เป็นคนอื่น อ่ะ มาชวนลงทุนก็ได้ หรือว่ามาหยิบยืมอะไรเรา หรือว่ามาขอความช่วยเหลือเราอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีเช่นกัน เพราะเขาก็จะทำไม่ได้อย่างที่เขารับปากเช่นกันนะคะ เอาเป็นว่ามันมีเกณฑ์เนี้ยขึ้นมา อยากให้ระวัง นะ เพราะถ้าเสียแล้วก็เสียเลยลงทุนเหมือนกัน ถ้าคิดไม่ดีไม่รอบคอบก็ มันก็จะเหมือน เหมือนพลาดไปอะ ทั้งสองแบบด้วยนะคะ คือพลาดที่ไม่ได้ทำและพลาดที่ทำนะ แต่ มองการงานแล้วมองการเงิน ยังรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นการพลาดจากการลงทุนนะคะ เอาเป็นว่าระมัดระวังและมีสติ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่อยากลงทุนก็ไม่ต้อง ไม่จำเป็น ก็ให้มันเป็นแบบเดิมไปก็เท่านั้นเองนะคะ เออ มันไม่ถึงขนาดที่ว่าไพ่เขาแบบ cheer up เราอะเนาะ แต่การงานเนี่ยมองว่ามันมี จริงๆการลงทุนมันอาจจะเป็นแบบ ลงทุนระยะยาวก็ได้ค่ะ อืม ลงทุนระยะยาวนึกอยากจะซื้อทองคำเก็บไว้อย่างเงี้ย แล้วเราไม่มั่นใจ เพราะว่ามันจะมีเหมือน part ของคนอื่นๆอะ ทองคำมันจะไปตามกระแสโลกเนาะ นึกออกปะ เออ น้ำมงน้ำมัน การมงการเมืองขึ้นลงตามเหตุการณ์ต่างๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> มันก็เหมือนมีอย่างมีคนอื่นอะ อ่า เข้ามาเกี่ยวอย่างเงี้ย เออ ได้นะคะ ก็ประมาณเนี้ยได้หมด เอาเป็นว่าเรารอบคอบก็คือรอดพ้นทุกอย่างแล้วกันนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือการงานแล้วก็การเงินนะคะ ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ อ้อ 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 ขออภัยทุกคน มีอีกหนึ่งเรื่องที่พี่หมอมองว่าชาวกรกฎจะมีเกณฑ์เสียก็คือเรื่องสุขภาพ อืม บางทีก็จะมาเสียกับอันเนี้ยเยอะๆ แล้วเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเสีย หรือบางทีคุณใช้จ่ายเยอะไปช่วงต้นเดือนนะ ไพ่แปดถ้วย โอ้ย สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ แล้วรู้สึกแบบมันเอากลับคืนมาไม่ได้อะค่ะ เสียดายเงินตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะ เออ ก็มี แต่ก็ไพ่เขาบอกอยู่ อย่างไพ่ห้าถ้วยเนี่ย จริงๆมันไพ่เลขห้า มันจะพูดถึงความผิดหวัง ความสูญเสียแหละ ความหมายของเขาส่วนใหญ่อะ แต่ว่าไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันมีความหมายแฝงนะ ถ้าสังเกตกันตามหน้าไพ่อะ พี่หมอยกให้ดูนะ เผื่อใครอยากฟังความหมายเป็นตัวนะคะ จะสังเกตว่าเขาหันหน้าไปทาง ทางถ้วยสามถ้วยที่มันคว่ำอยู่ เนาะ แต่ถ้วยสองถ้วยเนี่ย ที่ยังตั้งแล้วมีน้ำอยู่เนี่ย มันก็ยังตั้งอยู่แต่เขาไม่เห็น นั่นหมายความว่าถ้า ถ้าให้พี่หมอมองสถานการณ์เนี้ย คือคุณก็ยังเหลือเงินแหละ แต่คุณเสียดาย คุณเสียดายเงินที่คุณเสียไป แต่เขาบอกว่าคุณเอา คุณเอากลับมาไม่ได้แล้ว อ่ะ ถ้าเรามองเป็นไปในเรื่องของเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ก็ปล่อยไป แล้วเราเริ่มใหม่เราก็เก็บใหม่ก็เท่านั้นนะคะ หรือถ้าไม่อยากให้ตัวเองตกอยู่ในสภาวะนี้ ช่วงต้นเดือนก็พยายาม อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จัดการการเงินหรือว่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวังก็พอนะคะ อ่ะ จบแล้วสำหรับการงานและการเงินในเดือนมกราคมนะคะ ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎโดยส่วนตัว พี่หมอมองว่าเป็นเดือนที่ดีค่ะ นะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดี แต่ถึงแม้ว่าคำทำนายของไพ่เนี่ยจะออกมาว่าดีหรือไม่ดีก็ตามไม่ว่าครั้งไหนอะนะ ก็อย่าลืมว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย โชคชะตามันก็อยู่ในกำมือเรานะคะ เราเป็นคนกำหนดมันได้หรือว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเราได้นะคะ อย่างที่พี่หมอเคยพูดในหลายๆคลิปแหละว่า มีอยู่ประโยคนึงที่พี่หมอชอบมากๆเลยนะ ถูกสอนมา ก็คือไม่มี อ่า ขอโทษ ขออภัย แม้แต่โชคชะตาก็ยังยอมแพ้ความเพียรนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลาที่ดวงของเรามันไม่ดีอ่ะ เราแค่มีความเพียร มีความอดทนในการที่จะเอาชนะมันอ่ะ เนาะ เราไม่ยอมมันนะ ไม่ยอมมันสักอย่าง มันก็จะพลิกกลับมาดีได้ และถ้ามันดีอยู่แล้ว มันจะดีกว่าเดิมนะคะ อ่ะ จบแล้ว ยังไงก็ขอขอบพระคุณชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ คลิปนี้น่าจะสั้นมากๆนะคะ ก็ถือว่า เป็นเดือนที่ดีนะคะ ยังไงก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีของชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปความรักความสัมพันธ์และสุขภาพ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนธันวานี้แล้วนะ ของชาวราศีกรกฎ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่เดือนมกรากันนะคะ มกราก็มีคลิปที่เกี่ยวข้องกับปี หกแปด ยังมีอยู่นะ ให้ได้ลองฟังกันนะคะ ฝากให้ติดตามกันด้วย แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ฟังภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอันนั้นก็ทำไปแล้วลงไปแล้วนะคะ เนี่ยอยู่หลังคลิปนี้แหละไปฟังกันได้นะคะ พี่หมอมีใส่ลิงก์เอาไว้ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ